สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการตกปลาและทำอาหารวันนี้ผมลุงโจ๊กครับ วันนี้ มาตามหานะครับกับข้าวนะครับ ที่ห้วยทุ่งนานะครับ ด้วยเหยื่อปลอมนะครับนี่ครับ เหยื่อ airline นะครับ สภาพยับเยินนะครับ <laughs> สภาพนี้ลุยกันมาโชกโชนนะครับ ซ่อมโดยการเอาไฟลนนะครับ หลายรอบแล้ว ก็เดี๋ยวติดตามมาดูนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ได้ตีเหยื่อปลอมมานานมากนะครับเพิ่งออกมาดูนะครับ ในช่วงสัก1 ชั่วโมงนะครับเวลา1 ชั่วโมง จาก4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจในช่องลุงโจ๊กด้วยเดี๋ยวติดตามมาดูนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้นานารับชมกันหรือเปล่า ตกปลาสนุกเฮฮากับลุงโจ๊กไปลุยเลยครับ โอ้ยกว่าจะได้ ดูเดี๋ยวตัวแค่นี้ ดู ดูเดี๋ยว ตัวนิดเดียว ก็ยังไม่เจอกันครับตัวใหญ่เจอตัวเล็กไปก่อน เฮ้ย ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ ก็ ชะโดป๊อกนะครับ ชะโดเล็กๆหนึ่งตัวนะครับ ก็พอได้ แก้ขัดนะครับพอได้หายห้าวนะครับ ไม่เจอตัวใหญ่นะครับ มันมีแต่ตัวเล็กนะครับ แล้วก็มีน้าที่เขามาตี ก็กัดเหมือนกันครับ แต่ว่ามันก็ไม่โดนเบ็ดนะครับเพราะมันตัวมันเล็กนะครับครึ่งแขนนะปากมันเล็กนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้มันโตๆนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ ไปแล้วครับวันนี้ผมลุงโจ๊กต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ <laughs> พอได้เพลินพอได้เพลิน